เมนูเด็ดอาหารตามสั่ง ผัดกะเพราหน่อไม้วุ้นเส้นหมูสับทำจานเดียวกินอิ่มทั้งบ้าน ไปจดสูตรแล้วทำตามกันเลย ขั้นตอนแรกเด็ดคัดใบกะเพราสวยๆใส่ถ้วยเตรียมไว้ นำวุ้นเส้นแห้งมาแช่น้ำจนเส้นนิ่ม ตัดแบ่งเป็นท่อนสั้นๆ เสร็จแล้วก็ตำกระเทียมพริก ปริมาณความเผ็ดฉุนตามชอบเลยจ้า พร้อมแล้วมาเริ่มกันเลย ตั้งกระทะผัดกระเทียมพริกให้หอม ใส่หมูสับลงไปผัด คั่วไปเรื่อยๆจนหมูสุก จากนั้นใส่หน่อไม้ต้มลงไปผัดให้เข้ากัน ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วดำ น้ำปลา และใส่วุ้นเส้นลงไป ผัดให้เข้ากัน ปิดท้ายด้วยใบกระเพรา เสร็จแล้วก็พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ผัดกะเพราหน่อไม้วุ้นเส้นหมูสับ หอมกรุ่น ครบเครื่อง อิ่มอร่อยทั้งครอบครัว